สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 29 มีนาคมนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม ที่ เอล นะคะ Hotel Ginza East แล้วก็จะไปรับรถเพื่อที่จะขับรถไปที่ ไทโทยาม่าใช่ไหมท่านตุ๊ก ทายาม่าโทยาม่าโทยามะ ขับรถไปที่ Toyama ใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่า เส้นทางประมาณ 300 กว่ากิโล แล้วก็วันนี้สภาพภูมิอากาศก็คือที่ Tokyo ฝนตก นะคะ ถ้าฝนตกนี้เราคงจะต้องขับรถระมัดระวังเป็นพิเศษ เอ้ยตื่นเช้าขึ้นมาก็ ข่าวของเมืองไทยเมื่อวานก็ยัง ทำให้แบบไม่ค่อยจะ สบายใจสักเท่าไหร่นะคะ ก็ขอให้พี่น้องคนไทยนะคะ ที่ประสบภัย แผ่นดินไหวนะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกคน เป็นห่วงนะคะ ดูแลตัวเองด้วย ท่านตุ๊กก็รอแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอคุณเพนกับพี่เองลงมานะคะ เรานัดกันเอาไว้ประมาณ8 โมงเช้าของญี่ปุ่น โอเคค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ลงที่สถานี Tokyo Station ค่ะ จากที่เราอยู่ประมาณ2สถานีแค่นั้นเอง เดี๋ยวไปรับรถเสร็จก็จะมารับ พี่เองกับ คุณเพนนะคะ ที่โรงแรม ขึ้น D2 แล้วก็ ทางออก D2 แล้วก็เดินทางต่อไปอีกประมาณ 350 เมตรนะคะ เราไปกัน เราก็มาเช่ารถนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ มารุโนชิเป็น Trust Tower Main นะคะ อยู่ใกล้ๆกับแชงกิล่าโฮเทล Tokyo แต่ปัญหาคือเรายังหาออฟฟิศเขาไม่เจอเลยค่ะ ว่าออฟฟิศเขาอยู่ตรงไหน ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวยังไงเราตามเข้าไปดีกว่ามั้งเนี่ย มีสาวน้อย3คนเนี่ยค่ะ เขาลากกระเป๋าไป ก็น่าที่จะไปเช่ารถเหมือนกันนะเนี่ย ก็จะมีรถจอดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวต้องบอกท่านตุ๊กว่ามาทางนี้ ท่านตุ๊กคะ ท่านตุ๊กคะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่ามาทางนี้ค่ะ เจอแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Rent a Car เขาก็จะมีผู้โดยสารนะคะมา รับรถค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ โอเคเดี๋ยวเรารอตามคิวเดี๋ยวรอท่านตุ๊กนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องอยู่นะคะ ทำเอกสารเกี่ยวกับการเช่ารถ รถที่เราเช่าก็น่าจะเป็น SUV ที่ คันใหญ่พอสมควรที่ขับได้ประมาณ4คนนะคะนั่งได้ประมาณ4คนพร้อมกับกระเป๋า ได้รถมาแล้ว เดี๋ยวก็จะขับรถแล้วนะคะ
ท่านตุกเทียนเราต้องเตือนให้ยาเยอะ
ป้า
ได้
ทุกคนก็ช่วยกันนะคะ
ได้
เป็นไงคะสมาชิก
ได้ค่ะได้เลย
สมาชิกท่านผู้ชม
โอ้มากเก่งมากค่ะ
ทุกคน
เก่งสุดๆเลยค่ะ
มั่นใจ driver lady
เก่งสุดๆ
Navigator ต้องช่วยกันนะคะ
อ่ะปิด auto ดิ
ค่ะ
ลองปิด auto ดิ
หนาวอ่ะโอ้โหตรงนี้หนาวมากเก่งกันมากค่ะ
Auto
ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นกระจกปะ
แต่จริงๆอ่ะไอ้รุ่นนี้มันก็จะแค่ขยับ
ขยับแล้วมันก็สไลด์เอง
ขยับแล้วมันก็จะสไลด์ของมันเองนะคะ เตรียมพร้อมทุกคน let's go
ขยับอะไร แล้วขยับอะไรอ่ะ
ใช่ประตูพวกนี้มันเป็นประตูที่แค่เราคลิกเข้ามามันก็จะปิด auto ของมันเอง
แล้วมันปิดไงอะ
พี่ขยับนิดนึง
ขยับ
ขยับมือจ้ะ
พี่เองขยับ
เออเอามือเดี๋ยวมันจะ auto ปิดมาเองมันจะสไลด์อย่างนี้
ต้อง touching มัน
ทัดมันทัดมัน
โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวทุกคนใส่ safety belt ให้เรียบร้อย นะคะแล้วก็จับ GPS แล้ว plan วันนี้ก็คือ เราจะไปหากินระหว่างทางออกนอกเมืองไปก่อนนะคะ หรือว่าจะแวะซื้อของที่ ลอสันอะไรไหมกินบนรถ
เราไปแวะมาดข้างนอกไหม
ไปกินเถอะไม่ต้องถ้าเจอตรงไหนก็ซื้อตรงนั้นแหละถ้ามันจอดได้
โอเค
เออ
ไปแวะกิน
ตอนนี้สมาชิกก็อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็แวะไปซื้อ ของที่ลอสันนะคะมากิน
กล้วยอะไรพี่
ไม่หัว
เป็นอะไรมั่ง ท่านตุกโชว์หน่อยสิคะ
1,010 1,010ญี่ปุ่น
ทุกคน <laughs> ทุกคนได้ข้าวปั้นกันคนละอัน
เพราะเมื่อวานนี้เรา ไม่ได้กินไม่ได้แตะข้าวสักเม็ด
ใช่อ่ะ
พวกนี้บังไม่เห็นไหมไม่บังเนาะ
ไม่บังไม่มีปัญหาสำหรับปุ๊กค่ะ ปุ๊กมองซ้ายมองขวาแล้วก็หลังนิดนึง
วันนี้เรากระหายข้าวมาก
ก็ ซื้อข้าวจากลอสันน้ำดื่มของกินทุกอย่าง เตรียมพร้อมสำหรับประมาณ6 ชั่วโมงที่เดินทางนะคะ ก็กินข้าวในรถคือจอดกินข้าวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเดินทาง ใครจะเข้าห้องน้ำก็บอกอีกทีนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
โหโคตรหนาวมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาแวะที่ พักริมทาง เหมือนกับของมอเตอร์เวย์บ้านเราอะนะคะ แล้วก็หาเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำไปทางนู้น เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อน ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะคะ ประมาณเที่ยงของญี่ปุ่น ขับรถออกมาจาก Tokyo ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็เราพักที่ริมทางก่อนอีกประมาณสัก4 ชั่วโมงนิดๆเราก็จะถึงที่ โรงแรมของเราที่ Toyama นะคะ เออ หนาวจุงเบย บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะแวะพักหน่อยแล้วก็หาอะไรกินสักนิดนึง ไปกันค่ะ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็มา ข้างในนะคะ ซึ่งจะมีความอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีขายของด้วย เดี๋ยวปุ๊กจะพาไปดูนะคะ ข้างในก็จะมีตู้น้ำของกินนะคะ คนที่เดินทางมาก็จะแวะ แล้วก็จะกินข้าวกันประมาณนี้นะคะ มีอาหารให้กินแบบหลายอย่างเลยนะคะ ของกินร้อนๆ ของกินร้อนๆแต่ปุ๊กมันใหญ่เกินอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูอย่างอื่น ทาโกยากิ
ไม่ต้องแวะที่
อ๋อได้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 เอาเลยค่ะ ได้ได้ได้สั่งมาเลยท่านตุ๊ก ตอนนี้ท่านตุ๊กกับพี่เองก็จะสั่งของไปกินบนรถนะคะ โอเค ท่านตุ๊กเอาไอ้นี่ไปกินด้วยก็ได้นะคะ ของหวาน เป็นสตรอเบอรี่นะคะ น่ากินใช่ ที่ญี่ปุ่นอ่ะ ก็จะมีแป้งมีกับถั่วแค่นั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นที่ขายของ ฝากของกินของที่ระลึกนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่นะคะ ก็เยอะนะซาลาเปาก็มี คืออยากกินอะไรก็สั่งกินได้เลยนะคะ
แล้วก็กันนะ
ตอนนี้นะคะ ชาวดอย
เราซดราเมงกันสักถ้วยไหมล่ะ
ก็ได้ราเมงก็อยู่ตรงนู้นค่ะ นั่งพักก็ได้ค่ะ น่าจะดี น้ำก็มีกาแฟชามีหมดเลยค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ ว้าว อันนี้เป็นน้ำอะไรเนี่ย อันนี้คือไอ้ไม่ใช่น้ำข้าวโพดอ่ะ อยากกินน้ำข้าวโพดอ่ะ อันนี้น้ำอะไรเอ่ย อะไรไม่รู้ น้ำลูกพีชลูกอะไรสักอย่างอะไม่รู้ คนเยอะนะคะ คนเยอะ ตอนนี้เราก็สั่งอาหารฮะ
218
218แล้วก็219ทางนู้นค่ะ เราสั่งอาหารผ่านตู้นะคะ พอผ่านตู้เสร็จอ่ะมันก็จะมีหมายเลขมีคิวนะคะ คิวก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ
ขึ้นมาแล้วไง
ใช่219เอาไปให้เขาดูเลยค่ะ218แล้วก็219แล้วเราก็จะรับอาหารมาตรงนี้นะคะ ตอนนี้คุณเพนก็ไปรับอาหาร
387番のお客様、
แต่มันยังไม่เสร็จ
อะไรนะคะ
窓口までお越しください。
มันยังไม่เสร็จ
ยังไม่ขึ้นใช่ไหมคะ
นั่นแหละมันขึ้นรอมากฝั่ง
388
<laughs>
เนี้ย
番のお客様、窓口までお越しください。
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อน
390 番のお客様、窓口までお越しください。
แล้วก็จะรอเขาอยู่ตรงเนี้ย แต่กับข้าวน่ากินนะ คนเยอะเลยอ่ะ
198番のお客様、
จะบอกว่าคนกินข้าวเยอะมากนะคะเป็นฮอลเลยอ่ะ
窓口までお越しください。101番217番のお客様、窓口までお越しください。199番のお客様、窓口までお越しください。
ก็จะกินเป็นพวก อ่ะ219หายไปไหนแล้วล่ะ
389
219 หายไปไหนแล้ว
番のお客様、お客様、
ตอนนี้ก็มาแวะทานข้าวที่พักริมทางมอเตอร์เวย์นะคะ
窓口までお越しください。
เราก็สั่งราเมงมากินกัน
397 番のお客様、
นะคะ
ป้าพอสั่งนะ
窓口までお越しください。
ฮะ ไปไหนคะ
105番のお客様、
ไปกดตังค์เซเว่นโอเค โอเค โอเค ตามสบายเลยค่ะ
เขาให้เผื่อได้ด้วยใช่ไหม
103 番のお客様、窓口までお越しください。
เราก็จะหม่ำกัน ซื้อของกินมาเยอะเลยนะคะเนี่ย
เขาน่าจะเผื่อเรา
ว้าว
ค่อยว่ากันบนรถ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะกินก่อน <laughs> ตอนนั้นมีตู้เซเว่นนะคะ ATM
103。
กดตังค์ได้ ATM มันก็จะออกมาเป็นเงินเยนนะคะ จะบอกว่าสภาพตอนนี้นะคะ <laughs> มาลองมาลองมาล่องมาแลก <laughs> เดี๋ยวเราจะหม่ำกันแล้วนะคะ เย้ ตอนนี้เราก็มาถึง rest area นะคะ ที่พักริมทาง จะบอกว่าฝนตกปรอยๆนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนแบบ ละอองฝอยของหิมะเล็กๆนะ
อือฮึใช่
เล็กๆเล็กๆเออ
เป็นละอองเนาะ
แต่ถ้าเกิด แต่พี่เองถ้าเกิดทัศนวิสัยไม่ดีอ่ะ บุ๊กต้องจอดพักเลยนะ
ได้เลย
จะไม่ขับรถต่อนะคะพี่เพราะว่ามันอันตราย
ค่ะ ใช่ใช่ เนี่ยเหมือนละออง
แล้วก็รถเขาก็ บอกมาแล้วว่า ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องหิมะเนี่ยเขาจะไม่รับประกัน
โอ้
ค่ะ
ไม่ใช่เหมือนละออง
ระหว่างทางที่มาเราจะเห็นแบบ ต้นซากุระนะคะ
ต้นซากุระ
บานเป็นช่วงๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะทางนี้ เข้าห้องน้ำกันไหมคะ
ไม่เข้าค่ะวน